นะครับพร้อมกับตัวผู้ต้องหานะครับเขาก็ให้การรับสารภาพนะครับว่า ได้ขนยาเสพติดชุดนี้มาจากพื้นที่ที่ จังหวัดหนองคายนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยอยู่ในระหว่างการซักถามขยายผลเพิ่มเติมนะครับก็เป็นไปตามที่แผนการปฏิบัติการในการกวาดล้างของเราได้ได้วางแผนไว้นะครับว่าจะทยอยมาตามพื้นที่จากแนวชายแดนเข้าสู่พื้นที่ตอนกลางแล้วก็ ก็จะลงไปสู่พื้นที่ทางทางภาคใต้ต่อไปนะครับก็ สามารถจับกุมได้ในตอนนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลแล้วก็เป็นการประสานงานร่วมกันระหว่างทั้งตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองครับ มีมีเดี๋ยวผมขออนุญาตท่านผู้ว่าได้ได้กรุณานำเรียนชี้แจงเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะครับ
นะครับการจับกุมนะครับผู้ผู้ต้องหานะครับ ในคดีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกผลงานที่มีความสำคัญนะครับของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะครับซึ่งคือฝ่าย ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับซึ่งเป็นการสนองนโยบายรัฐบาลในการที่จะกวาดล้างยาเสพติดนะครับให้หมดสิ้นไปในทุกพื้นที่และได้มีการกำหนดวิธีการขั้นตอนและก็ระยะเวลาที่ชัดเจนนะครับเราได้มีการบูรณาการความร่วมมือนะครับ ของทุกภาคส่วนนะครับทำให้เรามี วิธีการรูปแบบที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับซึ่งจากการจับกุมนะครับ ในคดีนี้เนี่ยก็เห็นได้ว่านะครับก็ เราได้ เป็นการสนองนโยบายรัฐบาลในเรื่องการกวาดล้างยาเสพติดแล้ว
ผู้ต้องหาให้การว่ายังไงบ้างครับ
นะครับ ว่ารับยาเสพติดมาเพื่อที่ไปส่งต่อ
โดยหน้าที่เขาคือรับจ้างขนส่งลำเลียงใช่ไหมครับ
จริง ใช่ครับ
ทำมาแล้วกี่ครั้งครับ
อย่างอย่างน้อยสามครั้งครับ
ได้ค่าจ้างครั้ง
หลักหมื่น
เขาได้บอกไหมครับว่า เอ่อใครเป็นคนว่าจ้างหรือซัดทอดไปถึงใครเพิ่มเติม
อันนี้เดี๋ยวเราขอขยายผล นะครับพอมีพอมีตัวละครในใจแล้วนะครับ
จุดหมายปลาย กี่คนครับท่านเบื้องต้น
ขอตำรวจทำงานก่อน แต่รู้แต่รู้ข้อมูลพอสมควรแล้ว
แล้วไป จุดหมายปลายทางที่เขาจะไปส่งคือที่ไหนครับ
ทางใต้ครับ